โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คในกิจกรรมใหม่ครับ ผมได้ 12,000 เพชรมาครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมก็จะเอาเพชรนี้มาเปิดครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะเปิดแพ็คอะไรบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Elastic Shop ร้านบริการเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านเติมถูกปลอดภัยการันตีมากกว่า 5 ปี และไม่มีการ refund แน่นอน ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทางร้านได้เลยนะครับ แพ็คที่เราจะเปิดแพ็คแรกก็จะเป็นแพ็ค3,000เพชรครับ ได้ 101 ถึง 107 ครับ เป็นกิจกรรมโค้ดนีออนนะครับ มา ขอปีเตอร์เช็ค ขอคอรัสเกเลียนะครับ แล้วก็ขอ คายวอลเกอร์นะครับ ประมาณนี้ โอเค ขอตัวเด็ดเด็ดดัง ๆ ครับมา จะได้หรือเปล่าครับ วอล์กมาธงอะไรครับ โอ้โหธงอะไรวะเนี่ย ผมลืมครับ แล้วเป็น101โอ้โห มาครับแพ็คต่อไปเป็นแพ็ค4,000เพชรนะครับ แพ็คนี้ขายได้นะครับ 97ถึง107นะครับ เป็นแพ็คขายได้แบบเข้าเวอร์ชันนะครับมา 4,000 เพชรไปเลย ขอ walk กันมา ขอ walk กัน walk มาได้ไหมโอ้โห ไม่ walk เลย เป็น 98 ครับ ได้มาเชลโนมาอีกครับ แต่ว่าตีบวกไม่ได้ครับตัวนี้ มา เหลือ 5,000 เพชรทำอะไรดี มา 5,000 เพชรมา ขอตัวอะไรดี งั้นก็กดไปเลยแล้วกันครับ ไม่รีรอครับ มา2แพ็คนะครับ 5,000 เพชรมา กดไปเลย walk เอาไม่ walk โอ้โห กินเกลือครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่แพ็ค96ถึง107ครับ เป็นแพ็คขายไม่ได้ครับ นักเตะเข้าเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ได้แต้ม FC Point มา 200 แต้มนะครับ มา เดี๋ยวขอเวลาซื้อแป๊บนึง โอเคมาครับ เราได้เป็นที่เรียบร้อยครับมา จะได้ตัวอะไรกันบ้างมาดูกัน โอเคครับมา ขอดีๆครับ จะ walk ไหมโอเค walk สวย Anniversary ครับ ฝรั่งเศส CM โรมาโอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห อาการหนักเลย โอเคครับ เรามาต่อกันที่แพ็คต่อเวลาพิเศษครับ เป็นแพ็คมาใหม่นะครับ แพ็คมาใหม่ มา เราได้ 99 ถึง 103 แล้วก็ได้ 104 ถึง 107 ครับ แบบอาจจะได้นะครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาส 2%ครับที่จะได้มา จะได้หรือเปล่าก็กดไปเลยครับ มา กดแบบไม่มีการรีรอครับ และ โอ้โห แต่ขายได้นะขายได้ครับ ก็ถือว่า คุ้มหรือเปล่า เอา102แล้วกัน30 ล้านโอ้โหก็พอได้ครับพอเอามาขายได้อยู่โอเคครับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับก็คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงครับก็ต้องขออภัยด้วยครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็บอกกันได้ครับบอกมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับและอย่าลืมครับร้าน Elastic Shop นะครับร้านเติมถูกปลอดภัยครับโอเคครับก็บ๊ายบายครับ